ของ 125 นะครับ แปลงใส่ 110i นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ หายางย้ำคลัตช์ก่อน นะครับ ได้ยางย้ำคลัตช์แล้วนะครับผม ก็มาต่อ กันด้วยนะครับ สลับเฟืองพร้อมที่จะย้ำนะครับ วิธีเอาหมุดออกก็ง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้เจียนะครับ ผมกลึงเอานะครับ มันจะเท่ากันทุกตัว นะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ เคาะไปนะครับ1ตัวต่อ1ครั้งนะครับ นี่ถ้าเรากลึงแล้วนะ นี่ครับ1ตัวต่อ1ครั้งก็จะ หลุดนะครับมีบางตัวที่ต้องแถมนะครับ แต่ว่าถ้าเราซัดเป้งเดียวนะครับ มันหลุดเลยนะครับ เนี่ย มันหลุดเลยนะครับ เอาออกได้เลยนะครับ ถ้าเจียบางทีมันไม่หมดรอย นะครับ ไม่หมดรอยก็ ต้องเคาะหลายครั้ง ถ้าเคาะหลายครั้งแล้วชามมันจะช้ำนะครับ อย่างตัวนี้กลึงบางมานะครับ ชามมันก็จะค่อนข้างบางนะครับผม นี่ครับ ค่อนข้างบางมากนะครับ เราก็ต้องค่อยๆกับเขาหน่อยนะครับ พยายามอย่าเคาะแรง อย่าเคาะเยอะ ตัวนี้ เฟืองจะกลึงแล้วกลึงไม่เข้านะครับ ทำให้เสียของนะครับ <laughs> ลูกค้าก็ มาลองวิชาช่างเลื่อยนะครับมาลองวิชากันเกือบทุกวันเลยนะครับ <laughs> นี่ครับวิธีใส่ก็ เอาทางคมลงล่างทางมนขึ้นบนนะครับผม มีมาตัวหนึ่งครับเอาไว้กินน้ำมันนะครับตัวนี้ เอาไว้ซับน้ำมันก็คือเอาไว้ น้ำมันเครื่องเข้ามาเข้านะครับผมมาเข้าในนี้ครับจะเลี้ยงตัวนี้นะครับ พอน้ำมันเครื่องเข้าปุ๊บมันก็จะย่นยากหน่อยนะครับ ก็จะเข้ามาขังในนี้ครับขังในร่องนะครับ วิธีใส่ก็นะครับนี่ครับ ค่อยๆเคาะดูทรงไปนะครับ ไม่ต้องเคาะแรงนะครับมันเป็นยางนิ่มนะครับ เฟืองก็ชุบมาแข็งนะครับ ครับค่อยๆนะครับใช้ มิเนียมก็ได้ไม้ก็ได้นะครับผมแต่นี้ลูกค้านั่งรออยู่ครับขอด่วนนะครับ นี่ครับ มันจะลงไม่สุดนะครับ ก็จะติดขอบๆพวกนี้ นิดนึง นะครับนี่ครับนี่ก็ลงไม่สุด <laughs> นะครับ ก็เอาออกมานะครับ กึงนิดนึงนะครับผมนี่ของใครที่ใส่ไปแล้วไม่สุดแบบนี้นะ ก็ออกมากึงชามนิดนึงนะครับ บอกไว้นะครับให้รู้เผื่อใครจะแปลงนะครับนี่ครับ ของเดิม125มัน เข้าสุดนะครับผมแต่พอมาแปลงใส่110i แล้ว นี่ครับ แบบยังไม่ใส่ลูกยางนะ มันก็จะค้ำๆกันหน่อยนึงนะครับผม ก็กึงร่องนี้ก็ได้ นะครับกึงร่องนี้นิดนึงก็ได้นะครับผม หลังจาก กึงมาแล้วนะครับ ชามก็จะ ลงสุดเลยนะครับลงสนิทเลย จะไม่ค้ำแล้วนะครับผม เพราะว่าเรา ทำการกึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ สุดเลยนะครับเอาด้ามไม้เคาะเข้าไปสุดเลย นะครับเห็นไหม ไม่หลวมด้วยนะครับ ต่อไปก็นะครับ ใส่แผ่นปิดนะครับ แผ่นปิดนะครับก็ ใส่จากทางนี้ไปก็ได้นะครับถ้าว่าชามนี้จะต้องการย้ำอีกหลายๆครั้งนะครับ ก็ใส่หมุดไปทางนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาใช้ไปใช้ไปนะครับกึงออกแบบนี้ได้อีกนะครับเป็น10รอบเลยนะครับย้ำได้อีกเป็น10ครั้งเลยนะครับเวลาใช้หลวมนะครับหรือว่า ถ้วยแตกเฟืองแตกอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับก็ไปที่แท่นอัดกันนะครับ ทำง่ายๆครับผม แบบนะครับ สั่งได้ทุกวันนะครับ แบบนะครับ แบบคืออะไรนะครับ ก็คือเหล็กก้อนหนึ่งเนี่ยครับ นี่ครับ เจาะรูตรงกลางนะครับ ย้ำได้ทั้งคลัตช์3ก้อน แล้วก็ชามคลัตช์ ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นบิ๊กไบค์ กับ F1 นะครับ ย้ำไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องทำให้ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าในมอไซค์บ้านเราก็ 100 ซีซีถึง 150 ซีซีก็ย้ำสบายเลยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไป เคาะก่อน นี่ครับ เวลาเคาะเนี่ยครับ อย่าไปเคาะชามนะครับ เคาะชามเดี๋ยวชามแตกนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ใช้สลักเก่าๆนะครับ อะไรก็ได้ครับ อันนี้ถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับ ถ่ายมุมบินโดรนให้ดูเลยครับ เหมือนบินโดรนอยู่นะครับ ก็ได้เห็นภาพจากมุมสูง ก็จะได้รู้ว่ามันไปยังไงนะครับ อัดยังไงลงยังไงนะครับ ก็เนี่ยครับ สลักลูกสูบนะครับ เรียบสุดแล้วนะครับ กดเลยครับ นะครับ หมุดมันก็จะลงไปนะครับ พอดีรูของมันเลย นะครับ ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การวาง แบบวางหมุดวางแท่นนะครับ ถ้าเราวางเป๋ครับ ทิศทางการลงก็เป๋ครับ ถ้าเราวางตรงทิศทางการลงก็ตรงนะครับ ก็คล้ายๆกับอัดรูสลักเข้าเหวี่ยงครับเนี่ยครับ จะลงกลมแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับผม ก็อยู่ที่หมุดด้วยนะครับผม ถ้าหมุดดีก็ ย้ำง่ายครับ หมุดบางที่ก็เป็นสีขาวคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับ แต่บางที่ก็เป็นสีออกดำๆนะครับ คล้ายๆกับเป็นเหล็ก แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นอลูมิเนียมก็ ไม่เชิงนะครับ อัดยากนะครับ แล้วก็ปิ้นซ้ายปิ้นขวาเก่งนะครับ อันนี้ผมก็ อัดทุกวันนะครับผม อัดจนชินแล้วนะครับผม รับจ้างอัดเลยครับ อัดคาร์ดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เนี่ยครับ อัดก็ลงไปในร่องพอดีทุกตัวนะครับ ยิ่งชามคลัตช์ ตัวไหนนะครับ มี taper นะครับ เยอะๆ ยิ่งอัดง่ายใหญ่เลยนะครับ อัดฝังลงไปใน taper ง่ายเลย นะครับ ตัวไหนไม่มี taper ก็ ต้องวางทิศทางให้ดีนะครับ นี่ครับ ยังไม่มีลั่นเปาะแปะเปาะแปะนะครับ ถ้าลั่นแป๊กแป๊กแล้วหยุดนะครับ ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวชามคลัตช์แตกได้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็อันนี้เป็นการ เน้นอีกทีนะครับเน้นให้รอบ นะครับว่าจะเอาหมุดสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ถ้าสูงมากเวลาเหยียบคลัตช์มันก็จะดังกัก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 นะครับ ชามคลัตช์หลังนะครับมาชนถ้วยคลัตช์นะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการนะครับ ย้ำคลัตช์นะครับผม จาก125ครับใส่ 110i ขออภัย อันนี้เป็นของ 110i นะครับ 110i ใส่ 110i นะครับไม่ใช่125นะครับ อันนี้เป็นถ้วยเดิมนะครับแต่ว่าเฟืองตรงนี้ลูกค้าเขาเสียมาเขาเลยมาเปลี่ยนนะครับผม อันนี้ก็ดูเพลินๆนะครับ <laughs> สนใจส่งมาทำได้ครับ10 นาทีก็เสร็จแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ